อ่ะวันนี้ผู้กำวันนี้ผู้กำผู้กำไม่เจอเลยผู้กำ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่บ้าน
ครับ ครับ
ยินดีต้อนรับ
มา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 
เข้ารับเลยโยกค่ะน้ำพริกใบลานจากบางสวรรค์ค่ะ
ทางสวรรค์เนี่ย
โรงเรียนพระแสง
ตอนนี้ไม้ใบ
ค่ะข้าวหอมใบไม้จากเจมิฟาร์มนะคะวิสาหกิจชุมชนพลเมืองเขตตำบลสามประชากรนะคะตั้งแต่ได้ทานเป็นประจำก็ไม่มีการประจำเลยค่ะ
ไม่ได้ทานข้าวเลย นี่ไงนี่ไงคืนเดียวได้ขนาดนี้เลย คืนเดียวได้ขนาดนี้เลย
นี่การแดงแล้ว
อ๋อ เนี่ยของมองก็เลย
ครับ ครั้งที่แล้วที่ว่าท่าน
ผู้ว่าทำทำไปที่รับ ด้วยทุกคนเลยด้วยทุกคนเลย ยอดเลยยอดเนี่ย ได้ได้ได้มาผลผลิตเลย ของบอลของบอล ของบอลของบอล
กะละแมโบราณ
ประเทศลาวอำเภอเนี่ย
อ๋อเข้าเข้า ใช่ใช่ ครับใช่
ดีเลย
ไม่ทันนานนี่มันมันใช้น้ำมันได้
ครับได้หลาย
เจอเราเราเจอแล้วเจอแล้ว ที่มัน
อิ่มอิ่มมาแล้วครับอิ่มมาแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อิ่มมาแล้วครับ ได้มันเลยจะไล่ยุงได้
นี่น้ำต้มปั่นไม้ค่ะ นี่ตาน้ำแข็งค่ะ
เออนั่น
ได้มา
พอก็ได้
ทางมะพร้าวอ่ะทางมะพร้าวอ่ะ
พอเลยค่ะ มีค่ะก้านปาล์มค่ะ
ฟาร์ม
ทางฟาร์มเลยเหรอ
อ่า
ค่ะผู้ว่านี่
โอ้โห
ไหม นายอำเภอสันติบุญรอดค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะนี่
มันเหมือนกับการมะพร้าวเลยนะ
เป็นเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะที่นายอำเภอเขาบอกว่าให้ชุมชนช่วยกันขยายรายได้ใช่ใช่ค่ะ
ดีดีกว่าทิ้งเปล่าๆนะอ่าดีกว่าทิ้ง
อำเภอนี่มัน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 จะ
เอาก้าน
เอามาสร้างมูลค่าเพิ่ม
ทนกว่าก้านมะพร้าว
เขาบอกว่ามันจะทนกว่าก้านมะพร้าว
เออ
ค่ะ
ปกติก็ตัดทิ้งแต่ว่าเอามาใช้ประโยชน์
เออ
ราคาราคาราคาก้านมะพร้าวอ่ะ
อ๋อ
ราคา
ถ้าถ้าเป็นราคาส่งตอนนี้เรามียอดขายบูมมากเลยค่ะ
ไม่แพงกว่าก้านมะพร้าวไหม
ไม่อันนี้หนูอยู่ที่ราคาส่งนะคะห้าสิบบาทถ้าราคาปลีกหนูขายถ้าเจอหนูนะหนูขายอันละหกสิบบาทเพื่อจะให้ชาวบ้านได้เอาไปขายต่อได้ด้วยค่ะ
ชัดเลยนะ ตรงนี้แน่นเลยพี่ดูแน่นเลย
อยู่อยู่ที่อารันนะคะ
อ๋อ
อารันตำบลอารันคามวารีอำเภอเคียนซาค่ะ
แน่นปักเลยนะแสดงว่าเขานั่นเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เหนียวเลยเนี่ย
เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะมัด
เอาผู้ว่าหลับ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 เอามาถ่ายรูปแล้วกันมาถ่ายรูป โอเคอ่ะผู้ว่า ทำด้วยทำจากอะไรยังเขาทำจากอะไร อ๋อหลายอย่างเลยนี่ ใบหมี่ใบย่านางใบใบบกเลย แต่ มอบนโยบายให้ไปเนี่ย อ่ะเป็นกำลังใจเป็นกำลังตั้ง เก็บวัน จะไป อ๋อ เนี่ยกระจูดตกลงกระจูดที่ไหนดีท่าสะท้อน นี่ครับกระจูดเชียงสาก็โอเคนะไม่ใช่กระจูดท่าสะท้อน
เมียนฝาก
เริ่มแต่เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
เริ่มได้
ผมท่าสะท้อนก็ไปบอก ออกอยู่นะ อ้าว นี่แหละ นี่ไงนี่ไงต้องหาอะไรมาเสริมมาหาอะไรมาเสริมมาเติมอย่างเงี้ย นั่นแหละเป็นกำลังใจให้นะโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากเพราะว่าโอท็อป แน่นอนเลย เออท่านนายกสุดยอดเลย ผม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 ไปแล้ววันนั้นเมืองเมืองทอง นี่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกเราเราไปยี่สิบหกบูธนะ
ของสุราษฎร์
สุราษฎร์โอโทส
ไปวันนี้จริงๆต้องรับ
อ๋อนี่ไงเฟซดู
ลาย
คาบอยคาบอย เจะคอยเพียบเลยเนี่ย แค่จะคอยเพียบเลย
สามารถทำแบบออกแบบลายได้ทุกแบบรูปเหมือนหน้าเหมือนหรือตามออเดอร์ได้หมดเลยค่ะ
นี่เหมือนกับนั่นเลยนะเนี่ย นี่ไง พวกฮาเล่ไง คนนี่เดี๋ยวรุ่นรุ่นผมอ่ะเขาจะเลี้ยงรุ่นกันแต่งแต่งคาวบอยกันวันที่สิบวันที่สิบแปดนี่จะเป็นไหมคิด โอ้ไม้ นี่ไม่ได้ทำจากไอ้นู่นไอ้ ที่เลื่อยอะไรมาผสมอะไรครับ นี่ที่เลื่อยใช่ไหมนี่นี่นี่ แกะเลยเหรอครับ
ค่ะ
ยกยก
ค่ะ
ยก
สาธิตการทำลายก้นหอยอะค่ะ
กตนพระแสงครับ
เนี่ยค่ะ การทำลายก้นหอยนะคะ วิธีการมัดใช้ตะเกียบอะค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช้ตะเกียบแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ตะเกียบหมุนมันจะจับเป็นก้นหอยสวยอะค่ะ
ครับครับครับเออ
เป็นกลีบ
อ๋อเหรอยังรู้
ค่ะ ค่ะ
เพราะตอนนี้ท่องเที่ยวกำลังบูมไงครับฟูลมูนฟูลมูน
ค่ะ แล้วก็มันมีผ้าคลุมไหล่อะค่ะ นี่ผ้าคลุมไหล่อะค่ะ
ทีมเป็นวิทยากร
จบไปด้วยอะค่ะ ค่ะ
มัดย้อมครับมัดย้อม
เป็นสิ่งเขาเรียกเป็นการมัดย้อมเย็นนะคะอะไรอะค่ะ
แบบละตัวเลยนะพี่เนี่ยแบบละตัวเลย
ครับคือตัวหนึ่งเป็นแบบหนึ่งมีตัวเดียวเท่านั้น
ได้เนี่ยเป็นตัวเดียว
เนี่ยค่ะ มันจะเป็น
ถึงต้องมาทำใหม่แบบเดิมมันก็ไม่เหมือนเดิม
มันจะเป็นก้นหอยลักษณะแบบนี้ค่ะ
ใช่ใช่พัฒนาการนะเก่งอ๋อสภานักเรียนเหรอเยี่ยมเลยเอาผมเรียนอยู่หลังห้องตลอด กล้าแสดงออกอะไรเลย แต่ดีแล้วเป็นกำลังใจให้ ฝึกภาวะผู้นำยอด คนที่เป็นนักเรียนอาจจะเป็นสภานักเรียนได้ เป็นผู้นำนักเรียนได้ ต่อไป การนำเสนอ เป็นกำลังใจให้นะลูก
ทำความเคารพท่านประธานในพิธีค่ะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านปลัดจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านเจริญเจริญศักดิ์ท่านป้องกันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านเสมียนตราจังหวัดสุราษฎร์ธานี และท่านหัวหน้าศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดบ้านทุกท่านค่ะ ในนามของที่ทำการปกครองจังหวัดผู้นำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ดิฉันนางสาวธีรดาหนูเลน เจ้าพนักงานปกครองปฏิบัติการที่ทำการปกครองจังหวัดสุราษฎร์
ใครที่ไหนมาช่วยกันอนุรักษ์รักษาศิลปะวัฒนธรรมประจำถิ่นศิลปินประจำภาคโอกาสดีกระผมพรเพชรสอนศรีโตชมรมเมล็ดพันธุ์บันเทิง มาแสดงหนังตะลุงทอล์กโชว์ ต้อนรับผู้ว่าในโครงการผู้ว่าพบปะผู้นำใครที่จะขอ